การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือ PEA เปิดศูนย์สั่งการแก้ไฟฟ้าขัดข้อง ที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จังหวัดพิษณุโลก และจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อแก้ไขเหตุไฟฟ้าขัดข้องได้รวดเร็ว ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันเลยครับ
นายนำชัยหล่อวัฒนตระกูล ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์สั่งการแก้ไฟฟ้าขัดข้องเขต 2 ภาคเหนือ จังหวัดพิษณุโลก และศูนย์สั่งการแก้ไฟฟ้าขัดข้องเขต 3 ภาคกลาง จังหวัดสมุทรสาคร เพื่อพัฒนาสู่การเป็นองค์กรสมรรถนะสูง ด้วยการพัฒนาคุณภาพระบบไฟฟ้าให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA กำหนดแผนงานพัฒนาศูนย์วิเคราะห์และแก้ปัญหาไฟฟ้าขัดข้อง จัดทำเป็นแผนนำร่องเพื่อปรับปรุงห้องเวรแก้ไฟฟ้าจำนวน 12 แห่งทั่วประเทศ ให้เป็นอาคารบริหารไฟฟ้าขัดข้อง พร้อมอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูง รองรับโปรแกรมประยุกต์ต่างๆ ที่นำมาใช้งานแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้อง เช่นโปรแกรมระบบ SCADA ระบบ GIS และระบบ OMS พร้อมติดตั้งอุปกรณ์นำทางผ่านดาวเทียม เพื่อเข้าถึงพื้นที่เกิดเหตุไฟฟ้าขัดข้องได้อย่างรวดเร็ว รวมทั้งติดตั้งกล้อง CCTV ที่รถแก้ไฟฟ้าขัดข้อง เพื่อให้มีการวิเคราะห์การทำงาน ร่วมกับทางศูนย์ควบคุมจ่ายไฟเขต และศูนย์สั่งการแก้ไฟฟ้าขัดข้อง เพิ่มขีดความสามารถในด้านบริการลูกค้าแบบเรียลไทม์ถือเป็นการพัฒนาสู่การเป็นองค์กรสมรรถนะสูง ด้วยการพัฒนาคุณภาพระบบไฟฟ้าให้มีประสิทธิภาพมั่นคง เชื่อถือได้ โดยนำระบบเทคโนโลยีต่างๆ มาเสริมประสิทธิภาพ ในการให้บริการจัดการ และเน้นการให้บริการลูกค้าด้วยความสะดวกรวดเร็ว ยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลางนั่นเองครับ
ศูนย์สั่งการแก้ไฟฟ้าขัดข้องพิษณุโลก และสมุทรสาครนั้น ถือเป็นมิติใหม่ของการให้บริการด้วยแนวคิด PEA Light for Life ใส่ใจทุกชีวิตอย่างแท้จริง สวัสดีครับ PEA Light for Life